ใส่กระดาษเนี่ยเป็นหนีเป็นหนี
มาแรงพี่น้องครับสิบ่พอกับ ว้าย
เบอร์
ลูกเสือ
อันนี้สีประจำจังหวัด
กลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สี่เป็นกลุ่มบริการ
เออ
กลุ่มที่สี่ทำช่อดอกเป็นพวงมาลัยให้ประธานสองพวง
สองพวง
สามตัวมีคู่อยู่สามคน
หาดอกไม้มาใช่ไหม
ฉลากฉลากอันนี้คือฉลาก
สลาก
เขียนแต่เบอร์
เบอร์ก็ไปกระทำอะไร
ดอกไม้ใช่ละ
ขึ้นไปอีโตะเนี่ยขึ้นไปว่า
เสอยดาว
เออคือทำสอยดาวติดเบอร์
สี่อันนั้น
สี่เบอร์
เอามาไว้จับเป็นอย่างนี้
จับทำการแสดงแล้วแต่ละกลุ่มต้องมีการแสดงมาพร้อม
เราเขียนมา1 2 3 4 4
เออเขียนเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามกลุ่มกุหลาบกุหลาบดอกหน้าวัว ซากุระแล้วก็ดอกกระเจียว
มักซากุระอีหยังอยู่หั่น
แต่เห็นไหม ไป แล้วก็ไปซ้อมการแสดงแต่ละกลุ่ม การแสดง
กลุ่มละนาที
กลุ่มละจักแล้วแต่สิเอาเห็นมา
เอ้าต้องจำกัดเด้
ต้องจำกัดเวลาเด้อครู
ไม่ให้เกิน3
กลุ่มละเพลงอ่ะไป
ที่สองคืออย่าง
ที่สองหนังวัว
สามเด
ซากุระ
ซากุระ กลุ่มที่สี่ดอกกระเจียว
อยู่ในป่าใน
เมฆกลุ่มไหนก่อน
เอากลุ่มนี้ก็ได้มาลงกลุ่มนี้ก็ได้
โอเซ่กลุ่มยังก่อน
สี่
กลุ่มสี่แม่กลุ่มสี่
การแสดง
ต้องมีเพื่อนอะไรมาก
การแสดงจึงโจ้เพิ่ม
บอกเล่าเด้
โรงเรียนกับโรงเรียนนั่นเนาะ
ถ้าบอกเราเนี่ยว่า
มีมือกลองไป ต้องมีมือกลอง
มีแล้ว
เพลงเต้นตามแล้ว
รถเมย์ ชักกระเยอะ
เข้ามาเนี่ย
การแสดงเขาเตรียมการแสดงยัง
แสดงแล้วกัน
เพลงหนึ่งประมาณ3 นาที
การแสดงเนี่ยมันต้องเป็นละครหรือเปล่า
จริงจังมากแล้ว
แล้วแต่สิเห็น
ที่เหลือคนรางวัลขนมปีบหนึ่ง
อันนี้บ่ได้เด้
แข่งกีฬาเอาเป็นเอาตายไหมยังเรียนขนมปีบหน่อยปีบหนึ่ง
กลุ่มมูชุดใส่
เป็นยังดอกยังกดดอกนางงัว
หน้าวัว
ซื้อขึ้นหน้าของเนาะ
สิ้นแล้วแหละ
ดอกนางงัวเนี่ยซื้อกลุ่มดอกนางงัวมาตั้งที่
สี่คนเขาแสดง
ขาตัว
แต่ละคนก็สิไปเฮ็ดการบ้านนะคะพี่น้อง
คือว่าสิมีผู้มานี่อยู่นำเฮาอยู่ มีผู้มาเติมบ่นี่
นักเรียนก็สิไปเฮ็ดการบ้าน แม่
สี่คู่
ไม่แรกจะได้ฮู้ว่าสิให้แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนะฮะ
นี่แม่มันจะไปหาดอกเฟื่องฟ้าเอาฟางมัดจังสี่แม่ ฟางมัดไปแต่ละข้างแต่มันคล้องเขาโลด
ไปหาอยู่ใส่ดอกเฟื่องฟ้า
โอ้ยน้ำโรงเรียนมาอืด ดอกเฟื่องฟ้างา
นี่แหละโรงเรียน
โอ้ย
โรงเรียนดอกแพงหลายอยู่จ้ะ
ต้องกลุ่มไหนบอกนั่นนะแม่
พี่ต้น ต้นวิมลชัย thank you
หิวข้าวเลย
แสดงอีหยังดี
มีพวกกลุ่มไหนก่อน
แม่
มีพวงอยู่ในห้องยายจืดทักหา แสดงอีหยังแสดงอยู่ต้องก่อน
พวกกลุ่มเธอ
แม่โทษเด้อ หมดสิตอด
ถ้าต้องเอามันแปลกๆเด้เป็นแฟนซีแฟนซีเด้
อย่าลืม ชิงรางวัลเร็ว
ไตเจ้ามันสิกัดเจ้า เอาอย่าง
ของเขาหน่อยค่ะแม่
ให้ละครบอกแสดงละคร
มีสี่คนเนาะสิ
เอ้า
เกมมันมีถูกรางวัลพอ
บ่ส่ำนี้ล่ะสี่ เออ
เอาเป็นกลุ่มก็มี
ล่ำเมืองล่ำเมืองกับล่ำ
หัวหน้าแต่ละกลุ่มต้องมีไม้งามทุกคนค่ะไม่ใช่ไม้พองไม้งาม
ไม่งามสิหาใส่ท่านหั่น
กลุ่มสี่บอกกลุ่มสองมีจะคนเหรอ
ไปหาใส่ท่านไม่งามหั่น
จันร้อยโอเค
จะเลยกลุ่ม
ไม่
ไอ้ร้อยเอามาไปสองเด้อสอง
จะลอยกลุ่มสองเอาให้เล่า เดี๋ยวมีผู้ใดมา
การแสดงต้านยาเสพติด
แสดงความสามารถ มันสิมีช่วงแสดงความสามารถ
พอยี่แหลม
อุ้ยเขาต้องไปซุ่มเขาต้องไปซุ่มฮะยังมาคุย
มันสิเป็นแบบว่า ขอเชิญ
ขอเชิญกลุ่มนั้น
เออกลุ่มดอกเนี่ยว่ามาแสดง ส่วนมากเขาเล่นลูกเสือคือเขาแสดงละครเด้เนาะว่า
นี่อะไรไปใส่มาหมดคือหลายเดี๋ยวมันเต็มอยู่ จะไปหมุนนี่ยังว่านี่เบิ่ง
ปิวมาใส่กู มันปิวมาการห้ามหมดนี่เห็นบ่นี่
อืม
เต็มอยู่ผลคือกัน
จุดบังไฟเขาไล่จับ
พี่เพิ่งพี่ก็ไม่อีก
ผลตัวผลแต่ว่ามีแต่ผล
เต็มดิแม่งดิ
เออ
นี่หมดนี่เหี่ยวจะเต็มเลย
เอิ้นตัวอีหยังบ่แม่งอีหยังบ่
สองดอกหน้างัว
สิมาว่ายังดอกกันกระเจียว ซากุระสุกุจ้า
เอาแม่นี่ไม่ได้ใส่สู ดอกกุหลาบดอกหน้าวัวซากุระดอกกระเจียว ดอก
บ่แม่นหิวข้าวว่าจะว่าหิวข้าวซื่อ
ไม่งามไม่สิหาใส่ท่าน
โอ้ยไม่ยังกะถือมาโหลดหางเหมือนไฟมันยังเหลือมุน
โอ้ย ก็คือบ่ซื้อไม้งามมานำ
ซื้อเฮ็ดหยังเนาะ
ก็ลงทุนให้แน่เนาะ
ภาษาสี่ห้ากลุ่มหนึ่งไหม ห้าอันตัว อันละ 100 กว่าบาท
หมด 4,000 กว่าไปซื้อของ
เดี๋ยวเราไปสืบความลับ สืบความลับกัน
ไอ้ปวงนั่นไปไสวะ
ไอ้วันมันประชุมกลุ่มนี่นะ
อยู่ มาฟังความลับ
เออ หัวหน้าเด้อ หัวหน้ากลุ่มแต่ละกลุ่ม
นี่ ต่างกลุ่ม ต่างเป็นกลุ่ม เป็นจุ่ม เป็นจุ่ม
แม่ปวงเอ้ย
ประชุมกันสองคนเหรอ จังค่อยว่างงานออก
เราสิสรรหาแนวตลกดีเด้
เอาเด้อเฮา
คนที่อยู่ก็ตลก แม่นมันคิดไม่ออก
ลอย ลอย ไอ้ลอย ใช่ล่ะ จานลอยเด้
ไอ้ลอยนะพี่ ไอ้ลอย
เดี๋ยวจะทำทีมให้ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งลูกเสือเด้อมื้อแลง
ไอ้ลอย
อุ้ย มาฮอดกลางเต็นท์
ไอ้ลอยเอ้ย ไอ้ลอยจ๋า มาพี่ เข้าค่ายลูกเสือ เตรียมการแสดง นี่ เสียงดัง ข่อยเป็นลูกสาวเจ้า แม่ข่อยบอกแล้ว ข่อยเสียงบ่แพ้เจ้า ข่อยบอกแล้วว่าข่อยเป็นลูกเจ้า
เราอยู่ตรงนู้นกันใช่ไหมอะ
ใช่ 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 ใช่
โอ้ย มีฮอดเต้น
เอา
เออ บ่ได้เอามา ก็สามอันแล้วล่ะ เดี๋ยวเอามาเป็นพร็อพซื่อ
ไผล่ะเสือลายๆ หั่น
คุณโจ
โอ้ย ไปแบกอิหยังใส่เขาอยู่หั่น
คุณยม อันผ้าอยู่นำครูปุ๊กค่ะ สีเดียวกันเบิดค่ะพ่อ แต่ว่าอยู่เป็นกลุ่ม อันแยกกลุ่ม อีพ่ออยู่กลุ่มใดหนอ
จาก
กลุ่มวิสามัญ
จ้า พ่อ พี่ อ้าย
เอาที่สบายใจ เออ เอิ้นอ้ายเขาบ่เฒ่า
อุ้ย แต่ว่ารุ่นพ่อก็อย่าให้หนูเอิ้นอ้ายพ่อ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ในข่าวแดง
เอิ้นรถไปยังเนี่ย ไอ้ทิศ
พ้อกันในข่าวแดงครับพี่น้องครับ มื้อนี้
ให้คนสู่คนบ่
โดย โดย
คือว่าเสียกว่าเป็นคนป่าพุ่น คือว่าใส่ชุดกัน
เอาลูกเสือมันหน่อยคน
คือว่าเสียกว่าใส่ชุดอันนั้นพุ่นน่ะ ใส่ชุดอีหยังก่อน ใส่ชุดอัน
อ๋อ นี่เพิ่นเฮ็ดเป็นอีหลี
เฮ็ดเป็นตัวเคยเป็นลูกเสือมาก่อน
โอ้ บ่ได้ไปขอขายให้เพิ่นเทีย
เป็นหัวหน้าหมู่
โอ้ เลิศ
เออ นี่ผู้สิมาพาเฮาคิดการแสดงเฮาเฮ็ดอิหยังดี
ตาการแสดง
เอ้า
เอาซุ่มซุ่ม
แบ่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเหรอ
แบ่งแล้ว แบ่งแล้ว เหลือแต่
กลุ่มเราเหรอเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
โอ้ มิน่าล่ะถึงเรียกมา
เอา
แต่ละบุ่มบุ่มบุ่มโลแม่เนื้อนุ่มตาหวาน
เฮาต้องเฮ็ดให้มันแบบพีคๆ เลย
อลังการแม่นบ่
นี่แหละ
พีคๆ เหรอ แล้วอุบไว้ก่อน
คิด คิด คิด
เราต้องเอาพริกๆเลยใช่ไหม มีใครบ้างกลุ่มเรา
สาม สี่ แม่ลุง ห้า ผู้ใดอีกวะ ไอ้โบ
โอ้ คนนั้นเป็นผู้สาวผู้บ่าวนะ
เออ เออ โอ้ย ซุ่มจะได้มาซุ่มดังแต่เนาะ ได้ยินเบิดหรอ
ซุ่มดังโพด ได้ยินเบิดแล้วแม่ ซุ่มแนวใดก็ซุ่มดังแต่
ใส่อะไรไปใส่อะไรมาหั่น
ไปใส่ล่ะ
ผู้ใดเนี่ย
ไอ้โบ
พ่อที่ก็แม่นติ
บ่
คุ้มสอง อยู่ไสล่ะ คุ้มสอง
ครับพี่น้องไปวางแผนการแสดงกัน เขาจังว่ากันครับ คลิปหน้า พ้อกันมื้อแลงในกลุ่ม
คุ้มดอกหนางอกคุก